สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยสิพามาเบิ่งใส่ปุ๋ยทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ใส่ปุ๋ยทุเรียน ใส่ปุ๋ยรอบๆโคน ก็สิผสมใส่ถังอันนี้แหละพี่น้อง ก็สิมีปุ๋ยนี่
ยัง
8 24 24 ดึงออกเลย ดึง ดึง ดึงชุดเลยนี่
ดึงมันจะมันตาคาตาบี
ปุ๋ยอันนี้ แล้วก็จะมีปุ๋ยเขียว ปุ๋ยกานกอิหยังเกาะ ปุ๋ยกระสอบขี้ ปุ๋ยกานกยูงบ่เฮ้ย นกอิหยังอันนี้ ปุ๋ยกานกอิหยังเกาะ
ได้นก
นี่นกนี่ ทั้งนี่ นกอิหยังอันนี้เขาเอิ้น ปุ๋ยกานก หงส์ เออ ปุ๋ยกาหงส์
ออกบ่ได้อะ
ปุ๋ยกาหงส์เลยพี่น้อง มีดขอหัน เออ
ข่อยเฮ็ดผู้เดียว
เออ
บ่อยกระโดด
ก็สิมาเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยกันเนาะพี่น้องเนาะ เทเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยทุเรียนกันเด้อพี่น้อง
เอาในเสือกนะ
โอ้ย
ใส่ไปได้มันตัวนี้ปะ
ก็เทลงเลย เทแล้วก็เทใส่นำกันนี่แล้วก็ซาวไปซาวมา ขลุ่นไปขลุ่นมา ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง บ่พอ บ่ทั่ว เพราะว่าแปลงไร่มันหลายเนาะ ใส่ยังบ่ได้ครึ่งเลยพี่น้อง ใส่แล้วก็สิเปิดน้ำไหลตำหลังเนาะ ผู้เปิดน้ำหดก็หดตำหลัง ผู้หดมานำหลัง ใส่ปุ๋ยไปก่อนแล้วก็หดน้ำตาม ใส่ปุ๋ยแล้วก็หดน้ำตาม พุ้นแน่เฮาใส่ข่านู่นแหละมา ก็ไปเริ่มจากนู่นมาแล้วก็ไหลไหลไหลลงมาพี้ จนสุด ใส่สุดแปลงพุ้นแหละ พอดีฮอดเวลาพอดีเนาะ
แม่นบ่ ตัวนี้มันคือเป็นสีนี่วะ
ก็อันนี้แหละ กาหงส์นี่แหละ
แม่นบ่เอกตัวนี้นะ
ก็กาหงส์นี่แหละแอ เออ
คือเขียวคือเกิ่งบ่วะ
เอาใส่ครึ่งหนึ่งบ่ ใส่ทีละนั่น ไอ้กระสอบเขียวนี่ใส่ครึ่งหนึ่ง
ขันย่าง
สิขล่นไปขล่นมาเลยพี่น้องบัดนี้ ขล่น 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 ขล่นให้เข้ากันแล้วเราก็เอาไปโหยใส่โคนเนาะ ไปโหยใส่โคนนี่ ใส่ถังแล้วก็เอามาโหยใส่โคน โหยรอบๆ รอบๆ ตีนโคนนี่แหละค่ะ แล้วก็หดน้ำ โอ้ ยังก้อนกันอยู่ทางพู้น มันหดมาฮอดพี้แล้ว เฮายังใส่แล้วซ้ำ ตักถังไผถังมันบาดนี้
มีหยัง บ่ได้ถือ เออ
ถังไผถังมันเด้อพี่น้องบาดนี้
มันตัก
พายไปโหยใส่โคน โคนละสองกระจวยอันนี้แหละ
เออ
พอแล้วมันหนัก
เออ หนักไปได้พ่อเอ้ย ป้า เจ้าพี่น้องพ่อหนัก สองแถวเลย
สองแถวขึ้นมาพอดีหมด
ใส่ย่างไว้เลย
หนักวะ พุ้นเลย เริ่มแต่พี้ก็ได้
มาแล้ว ว้าย
เอากุญแจไว้บ่
ไว้แล้วบาดนี้ ยากซ่า หอยไว้เลย
กะลาไม่ใจเนาะ คือบ่บอกมาให้ใจเนาะ เอาไปเก็บ ไปเก็บเลย
ผู้นี้เป็นผู้หดน้ำเด้อพี่น้อง ผู้นี้
ผู้จัดการ
ผู้จัดการนั่งค้ำคางเบิ่ง
ผู้จัดการคุม ลองเลยจ้ะ คนละมัน คนละเถ้าแก่เนาะ
โคนนั้นสักไฟก็อันเดียวเต้ โคนนั้นสักไฟโคนเดียว หว่านรอบรถ โคตร โคตรสุดท้าย
โหย เอาโหย ให้พี่น้องเบิ่ง โหยไปนี่ เออ โหยไปแบบนี้แหละพี่น้อง รอบๆโคนแบบนี้แหละ สองกระจวยแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ไปโคนใหม่ <laughs> โคนใหม่ <laughs> ก็ไปโคนใหม่ ถ้าเป็นต้นเดียวก็สิโหยกระจวยเดียวได้ เออ แม่นแหละ อันนี้สองต้นก็สองกระจวย กระจวยดำนี่ <laughs> ขยันขนาด <laughs> เห็นบ่หัวหน้านั่งคุมอยู่นี่
หัวหน้า
หัวหน้านั่งคุมอยู่ ไปโคนใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
คนถ่ายไปบ่ทัน
<laughs> ไปจนสุดแถวพู้นแหละ รายวันติ รายวันต้องตักแบบนี้ รายวัน
รายเหมา
รายเหมาเทเลย
รายเหมาเรียบร้อยไวกันนะ
เทใหม่ผสมใหม่อีกบาดนี้ บ่พออีกนี่ไปเอาใหม่อีก หกลูกเลยเด้นี่เนาะ เอามาบัดนี้ก็เก้าลูกแล้วบัดนี้ 12 ลูก ผู้บ่จักจังสิพอไร่นี่ ว่าสวนนี่เนี่ย 12 ลูก ผู้บ่จักจังสิพอ อันนี้ก็หกลูกเลย ไปเอามาอีกบัดนี้ก็เก้า เก้าลูกก็ยังบ่พอ ยังบ่สุดไร่